กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภชาวธาตุดินค่ะ เรามาเริ่มรายการดีๆรายการเลิศๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม โอมอคีพาหูบุพผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยรำลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เช่นเคยนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เพื่อนๆคะจินตนาการเลยนะ ให้เหมือนกับว่ามารับคำพยากรณ์ จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจที่บ้านของอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยนะคะ เพื่อนๆคะไพ่ชุดนี้มีอายุอานามมากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะ ซึ่งอยู่ในวงการเนี่ยมามากกว่า 25 ปีค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกค่ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31 พฤษภาคมนะคะ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่เกิด ราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ และสำหรับท่านที่ แบ่งราศีเกิด แบบกลางเดือน แบบนิรยนะ แบบตะวันตก หรือแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ท่านผู้ชมเองก็สามารถนะคะ มารับคำพยากรณ์เนี่ย จาก ช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นะคะ ท่านผู้ชมนะ อ่ะมาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ไหนดูซิว่าเป็นอย่างไรนะ โอ้โห ได้พระแม่คงคา นะโอ้โชคดีนะเนี่ยชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ โอ้โห ไพ่สวยงามนะคะ ตอนนี้แม่หมอกำลังตกลงกับไพ่นะคะว่าให้ไพ่ องค์เทพพระจันทร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้และตกลงให้เทพพระรามแผลงศรอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บีอัดเรียงผิดนะคะด้วยความไม่แน่ใจตกลงกับไพ่ตอนนี้เลยว่าใบนี้นะอยู่ในตำแหน่งนี้ว่าไพ่พระรามแผลงศรอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่ามัวแต่ชวนท่านผู้ชมคุยนั่นเองนะคะตอนนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะว่าไพ่เรียงถูกต้องแล้วนะคะ และท่านผู้ชมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โฉลกกับชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยนะ แม่หมอแนะนำเลยค่ะคือองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณพระองค์นะคะอยู่ที่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาซึ่งเป็นสวรรค์ที่อยู่ไกลโลกมากที่สุด ห่างจากโลกของเราเพียง 46,000 โยชน์ค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจได้บวกลบคูณหารแล้วเป็นหลักกิโลเมตรแล้วนะคะ สวรรค์ชั้นที่หนึ่งชั้นจาตุมหาราชิกาห่างจากโลกของเราเพียง 736,000 กิโลเมตรค่ะ การที่เราจะนั่งเครื่องบินไปกราบนมัสการองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ยาก แต่เราสามารถจุดธูป9ดอก เป็นการกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณได้ค่ะท่านผู้ชม และเป็นความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้นะคะ ควันธูปที่เราจุดกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสามารถลอยขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาได้ค่ะท่านผู้ชม องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระองค์นอกจากมีหน้าที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง พระพุทธศาสนาให้อยู่ครบ 5,000 ปี คอยปกปักรักษาคุ้มครองพระสงฆ์ทุกรูปบนโลกใบนี้ คอยปกปักรักษาคุ้มครองมนุษย์ทุกคนที่เป็นคนดีรวมทั้งชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินที่กำลังอยู่ในช่องของอาจารย์เบยิปซีคลายใจด้วยนะคะ พระองค์ยังมีหน้าที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลตลอดทางทิศเหนือของชั้น จาตุมหาราชิการวมทั้งโลกมนุษย์ของเราด้วยค่ะ พระเวสสุวรรณเป็นสิ่งมงคลที่โฉลกกับชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินค่ะ ชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินสามารถนะคะ ไปบูชานะที่สถาบันพรหมยานได้ที่สถาบันพรหมยานมีให้บูชานะคะท่านผู้ชมนะ แม่เรามารับชมดูซิว่าเอ๊ะไพ่ใบแรกเลยเนี่ยของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวนิดนึงนะคะมารับชมว่าไพ่ท้ายกองในวันนี้นะคะของชาวราศีพฤษภเขาอยากบอกอะไรนะคะแหม อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ยินเสียงของไพ่นะเขามาให้อาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยมากระซิบบอกชาวราศีพฤษภว่าได้พญาสุครีพนะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคม 2568 นี้การบริหารจัดการการดำเนินงานเรื่องราวต่างๆของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดิน ราบรื่นดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่องด้วยความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะ ทำด้วยความรักทำด้วยความสม่ำเสมอ เนื่องจากชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความฉลาดไหวพริบดีมีความสุขุมพีรภาพเป็นเลิศ มีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงมีความอดทน คุณหยิบจับสิ่งใดก็ตามคุณสามารถบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆทุกๆเรื่องราวได้อย่างมีระบบมีระเบียบมีวินัยและมีความอดทน ยิ่งตัวชาวราศีพฤษภลงมือสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนั้นด้วยความรักสิ่งนั้นยิ่งมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีการ พุ่งมีการโฟกัสมีการจับจ้องดูในสิ่งที่ตัวท่านกำลังจับอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์หรือธุรกิจการเกษตรรวมทั้งธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินมีการโฟกัสในสิ่งนั้นอยู่อย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินยังคอยเพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้ความสามารถและนำ ประสบการณ์ มาใช้ในสิ่งต่างๆที่ชาวราศีพฤษภกำลังดำเนินการกำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่ ซึ่งชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และชาวราศีพฤษภไม่ลืมนะคะที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะนะโอ้โหไพ่สวยงามมากๆอันนี้เป็นเพียงแค่ ไพ่ไถกองนะคะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะ ใบแรกเลยนี่ได้พระแม่คงคานะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นผู้ที่มีความโชคดี ท่านได้รับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆจากองค์พระแม่คงคา ให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากเคราะห์ภัยและบาปกรรมโอ้โหดีเยี่ยมมากๆไพ่ใบนี้นะคะมาบ่งบอกเลยนะคะว่าตลอดเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ชาว ราศีพฤษภเนี่ยหยิบจับสิ่งใดท่านก็มีเกณฑ์การสำเร็จและมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ไพ่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ และท่านหยิบจับสิ่งใดเนี่ยท่านทำด้วยความรักมีความเมตตาปราณีมีความเป็นกัลยาณมีความเป็น กัลยาณมิตรที่ดีกับทุกๆคนที่อยู่โดยรอบตัวคุณมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินไพ่สวยงามมากนะ ท่านเป็นผู้ที่โชคดีนะอย่าลืมได้รับคำอวยพรจากองค์พระแม่คงคาตั้งแต่ใบแรกเลยทีเดียวนะคะ ลำดับต่อมานะคะได้ท้าววิรุฬหก องค์เทพท้าววิรุฬหกนะคะกำลังมาอวยพรชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินว่าตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยการเงินการทองมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยค่ะคิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านนะคะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี และไพ่องค์ท้าววิรุฬหกยังมาบอกว่าให้ชาวราศีพฤษภคอยดูแลค่ะคอยบริหารจัดการดำเนินการค่ะในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตของคุณเริ่มต้นตั้งแต่คุณตื่นนอนเลยทีเดียวนะคะให้คุณเองเนี่ยนอนนิ่งๆอยู่บนที่นอนสักครู่ หายใจเข้าลึกๆให้กล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวชาวราศีพฤษภ กล่าวคำขอบคุณโค้ชครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับคุณ กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่คอยดูแลคุณตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่จนปัจจุบัน ให้คุณขอบคุณลมหายใจอากาศแสงพระอาทิตย์ air condition พัดลมสสารนี้ร่างกายนี้ของคุณ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าเงินของคุณ และเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นเรื่องราวดีๆที่คุณนึกออกให้คุณกล่าวคำขอบคุณชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ การกระทำแบบนี้เนี่ยสามารถทำให้ ความมั่งคั่งในด้านต่างๆในชีวิตของคุณมีการเจริญเติบโตมีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีได้ โอ้โหดีเลิศมากๆนะคะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดิน ลำดับต่อมานะคะ ได้พระ เทวฤาษีตัวท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ที่โชคดีนะท่านเนี่ยมักมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากโค้ชครูบาอาจารย์จากคุณพ่อคุณแม่นะคะ หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยให้มีความรู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความรู้นะทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในกระเป๋าเงินของคุณ คุณเป็นผู้ที่โชคดีมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่คุณพ่อเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย บุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมที่อยู่ใกล้ชิดคุณเรียกว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะคะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินชีวิตของคุณเนี่ยดีดีชีวิตเรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวนะคะดวงเนี่ยไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนนะคะหยิบจับสิ่งใดก็มีเกณฑ์การสำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ ลำดับต่อมาค่ะพระนางสุรัสวดีโอ้โหตัวชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นผู้ที่มักได้รับคำอวยพรได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรนะคะ บุคคลต่างๆในวงสังคมให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณ ดังนั้นชาวราศีพฤษภโชว์ศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวคุณเองออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แล้วอย่าลืมนะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆ ไปยังในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ ไพ่พระสุรัสวดีนี่นะคะพระนางสุรัสวดีนี่นะยังมาบ่งบอกด้วยนะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินชื่อเสียงของคุณมี เรื่องรือระบือไกลเป็นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเรื่องรือระบือไกล หยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆที่อยู่ในวงสังคมของคุณ ลำดับต่อมานะคะเทพธิดาพระจันทร์ค่ะ การติดต่อเจรจาการพูดคุยปฏิสัมพันธ์ต่างๆของคุณกับบุคคลต่างๆในวงสังคมของคุณมีความเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มีความเข้าจิตเข้าใจกันเป็นไปในทิศทางที่ดีเยี่ยมมากๆโครงการต่างๆเรื่องราวต่างๆเรื่องราวใหม่เรื่องราวอื่นๆที่ชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินกำลังจับอยู่ ชาวราศีพฤษภสามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จได้ และสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและศาสนาประโทษแบ่งปันเรื่องราวต่างๆไปยังในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ ในไพ่บอกเลยนะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีผู้ช่วย มีผู้ให้การผลักดันให้การสนับสนุน คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังบริหารจัดการอยู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรหรือแม้แต่ธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ ให้คุณรีบสรรสร้างลงมือทำมีการตีกรอบระยะเวลาไปเลยท่านผู้ชม อย่างเช่น1วัน2วัน2สัปดาห์1เดือน3เดือน6เดือนหรือ1ปี มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูบาอาจารย์ นำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดเลยค่ะ เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้และนำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาพัฒนาต่อยอดเพิ่มทักษะเพิ่มกิมมิคเพิ่มความรู้ที่ตัวคุณเองมีสรรสร้างลงมือทำในสิ่งต่างๆที่คุณกำลังจับอยู่ให้เกิดขึ้นสร้างเขาขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จจนเป็นรูปธรรม และไม่ลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะเรียกว่าดวงดีนะเนี่ยโอ้โห ชีวิตดีดีมีความราบรื่นศัตรูไม่มีนะคะไพ่บอกชัดเจนมาก อุบัติเหตุก็ไม่มีค่ะ แคล้วคลาดจากภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงเรียกว่าดวงดีมากๆเลยชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ ท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมนะในเมื่อดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยดีดีนะคะนี่ดูมาครึ่งทาง ดวงดีมากเลย ในเมื่อดวงชะตาของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยดวงดีอย่างนี้ อย่าลืมค่ะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินค่ะมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมเนืองๆนะคะไปวัดไปวานั่งสมาธิอยู่ในโบสถ์หรืออยู่กับบ้านนั่งสมาธิอยู่ในห้องพระของคุณ นะคะท่านผู้ชม โอ้โห รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดอย่างสม่ำเสมอนะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้ นะคะท่านผู้ชมการสร้างบุญบารมีสร้างคุณงามความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีทำให้สิ่งร้ายๆสิ่งที่เป็นอัปมงคลเนี่ยเขากระเด็นกระดอนออกไปจากชีวิตของคุณมาจากทางไหนกลับไปทางนั้นเลยทีเดียวนะคะโอ้โหไพ่ชัดเจนมากดวงดีมากๆนะโอ้โห บุญบารมีบุญกุศลเนี่ยจึงสามารถมาผลักดันส่งเสริมดวงชะตาของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้น มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี นะท่านผู้ชมดวงดีมากๆลำดับต่อมานะคะองค์เทพพระจันทร์ค่ะ องค์เทพพระจันทร์มาเตือนนิดนึงนะคะ ตัวชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยท่านต้องเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นมีความเป็นตัวของตัวเองดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถของตัวท่านผู้ชมออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล พยายามนะคะยุมันนะคะใช้คำว่ามันนะคะ มันอยู่กับลมหายใจของตัวเองลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะตัวท่านเองอย่าลังเลอย่าสงสัยเหมือนกับในไพ่องค์เทพพระจันทร์นะคะความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราค่ะชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะโอ้โห ดวงไม่ธรรมดา ลำดับต่อมานะคะพระรามแผลงศร พระรามแผลงศรเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินท่านเป็นผู้ที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก และท่านคอยนำเป้าหมายที่ท่านมีนั้นมาคอยผลักดันมาคอยส่งเสริมสนับสนุนตัวของท่านผู้ชมเองเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า เห็นไหมคะและท่านก็ไม่ลืมด้วยที่นำองค์ความรู้นำความสามารถที่ได้จากโค้ชครูบาอาจารย์คอยพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวท่านผู้ชม สรรสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลและไม่ลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านั้นไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ อีกอย่างหนึ่งความโชคดีของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินคือท่านได้คู่ครองที่ดีมาก คู่ครองของคุณจริงจังจริงใจกับคุณคุณมีคู่ครองที่สวยคุณมีคู่ครองที่หล่อเท่จิตใจดีจิตใจงดงาม ดวงเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้อยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายอยู่ด้วยกันแล้วมีการผลักดันส่งเสริมสนับสนุนอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายชีวิตคู่ของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยดีมาก ดังนั้นนะคะให้คอยรำลึกถึงในวันแรกที่เริ่มรักกันมีความเข้าใจกันมีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันสำหรับคู่ใดนะคะที่เป็นแฟนกันมานานแล้วและยังไม่ได้แต่งงาน ให้มีความชัดเจนกันมากๆยิ่งขึ้นแสดงความรักกันในทุกวันมีความเข้าใจกันในทุกวันโอกาสที่ได้แต่งงานกันสูงมาก และสำหรับคู่ท่านใดนะคะที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกณฑ์การคืนดีกันก็สูงด้วยเช่นกันนะคะสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจกิจการงานเป็นของตัวท่านเองและมี partner หุ้นส่วน partner และหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเป็นคนเก่งฉลาดไหวพริบดีสามารถนำองค์กรของคุณ ไปถึงฝั่งฝันประสบความสำเร็จได้โดยเร็ว โอ้โหดวงดีมากๆชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะคะ ลำดับต่อมาค่ะพระอรุณเทพบุตรค่ะโอ้โหเกณฑ์การเดินทางของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินไม่ว่าจะไปเหนือล่องใต้ ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกณฑ์การเดินทางนั้นปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีได้รับการตอบรับได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยค่ะและสำหรับสุขภาพพลานามัยให้ท่านผู้ชมระมัดระวังการเดินขึ้นลงบันไดนะท่านผู้ชมการหกล้มนะคะ ระมัดระวังนิดนึงพระวิษณุกรรมค่ะ องค์เทพพระวิษณุกรรมเนี่ยมาบอกเลยนะคะว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินเนี่ยตัวท่านเองนะคะถ้าหากมี เวลาให้ท่านเนี่ย ทาสีบ้านใหม่ รีโนเวทบ้านใหม่จัดบ้านใหม่ให้มีความกว้างขวางขยงขยะเก็บใส่รังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้รีบจำหน่ายใจแจกไปเสียโดยเร็วท่านผู้ชมนะคะโอ้โห เพื่อเป็นการเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านเขาจะได้สามารถหลั่งไหลมาเทมาเข้าบ้านช่องห้องหอของคุณได้อย่างง่ายดายได้อย่างง่ายดาย และในไพ่บอกเลยนะดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าให้ดีนะคะบ้านท่านใดไม่มีห้องพระให้หาทิศเหนือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันออกเป็นต้นนะคะ นะจัดห้องพระขึ้นมา หาฉากหาชั้นหนังสือหา partition มากั้นเป็นห้องพระสามารถนำตัวคุณเองนำคนพิเศษเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสัก5 นาที10 นาทีนะคะอย่านั่งนานคุณผู้ชมเดี๋ยวนอนหลับนะคะนะโอ้โหบ้านหลังนี้เป็นไงคะอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินด้วยค่ะเรียกว่าดวงดีมาก ท้าววิรูปักษ์นะคะท่านผู้ชม องค์เทพท้าววิรูปักษ์เนี่ยมาบอกเลยว่าธุรกิจหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหหน้าที่การงานอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยทีเดียวมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาค่ะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยทำหน้าที่ของตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยอย่างสุดชีวิตเลยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่ามาเสริมดวงให้กับชาวราศีพฤษภในด้านหน้าที่การงานอย่างเช่นองค์พญานาคค่ะนะโอ้โหดีเยี่ยมมากๆสำหรับท่านใดนะคะที่ไปสอบกพ.มีเกณฑ์การสอบกพ.ผ่าน นะมีเกณฑ์การสอบกพ.ผ่านค่ะ ท่านเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะอ่านหนังสือให้ดี เช่นวิชาความรู้ความสามารถทั่วไป วิชาภาษาอังกฤษวิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์พระราชบัญญัติข้าราชการใหม่ นะเต็มเนื้อเต็มตัวให้ดีท่านผู้ชมเตรียมตัววันละสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะมีการฝึกทดสอบ ลงมือทำมีการเทสมีการจับเวลาทำทุกวันท่านผู้ชมโอกาสผ่านสูงมากสำหรับท่านที่ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้เต็มเนื้อเต็มตัวไม่เต็มตัวมาเลยคงจะต้องเป็นปีหน้านะคะนะเพราะคำว่าฟลุกในการสอบกพ.เนี่ยไม่มี นะคะไม่มีนะท่านผู้ชมไม่มีเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อสอบกพ.เนี่ยล้ำลึกมากค่ะนะคะล้ำลึกนะล้ำลึกมากบางทีข้อสอบเขาง่ายง่ายเหมือนเส้นผมบางภูเขาแท้ๆนะแต่ อาศัยในด้านของประสบการณ์และ ลงมือทำเนี่ยบ่อยๆเราจึงจะสามารถนะคะตีโจทย์ออกท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้โจทย์ข้อสอบกพ.เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแม่หมอเบยิปซีคลายใจเข้าไปลองดูโอ้โห ล้ำลึกมากท่านผู้ชมลำดับต่อมานะคะได้พระรามกับนางสีดาค่ะ การที่ชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินนะ หยิบจับสิ่งใดก็ตามและท่านทำด้วยความรัก สิ่งนั้นมีโอกาสประสบความสำเร็จ ความโชคดีความสำเร็จความชีวิตที่อยู่ในช่วงขาขึ้นเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆพลังงานดีๆสามารถเข้ามาในชีวิตคุณได้เนี่ย ด้วยความรักด้วยความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจการดูแลเอาอกเอาใจใส่ นะท่านผู้ชมไพ่ดีมากๆและโอกาส มีการเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินด้วยค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมขาเวลาที่เราเนี่ยไปทำข้อสอบนะท่านผู้ชมนะเวลาเราไปทำข้อสอบอย่างเช่นข้อสอบกพเนี่ยแล้วเรารู้สึก จำ ข้อสอบที่เราเตรียมมาเนี่ยไม่ได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ย นั่งนิ่งๆตั้งนะโมสามจบแล้วคอยรำลึกถึงองค์ เทพพระอินทร์ นะ ให้สวดพระคาถาของพระองค์ตั้งนะโมสามจบในใจนะถ้าหากอยู่ในห้องสอบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทูสาธุสาธุสาธุ ท่านตั้งจิตอธิษฐานดีๆสวดพระคาถาพระอินทร์ ประมาณ30วิ ท่านจึงสามารถนึกข้อสอบนึกไอเดียนึกถึงขั้นตอนการทำข้อสอบที่เตรียมเนื้อเต็มตัวเนี่ยมาได้เพราะการสวดพระคาถาของพระองค์ทำให้จิตของคุณเนี่ยนิ่ง สงบ สมองไร้คิดสิ่งใดนึกสิ่งใดออกมาตามนั้น และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆคลิปเลิศๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ